อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำการแยกรีไซเคิลกระป๋องมิเนียมครับ กระป๋องเบียร์ครับ มีทั้งกระป๋องโค้ก กระป๋องเบียร์ครับ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่านี่ฮะ ลูกค้ายัดไส้มาครับ นี่ฮะ กระป๋องตัวนี้ครับ กระป๋องตัวนี้เป็นกระป๋องเหล็กนะครับ กระป๋องเบอร์ดี้ครับ สีแดงเป็นกระป๋องเหล็กนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ดูเอานะครับเนี่ย บางคนยัดไส้มานะครับ ทุกคน เยอะมากเลยบางเจ้าเนี่ยฮะ ถ้าซื้อไม่ดีขาดทุนยับเลยครับเนี่ย ถ้าไม่ตรวจ แต่ว่านี่ผมเจอเยอะมากเลยครับเนี่ย เกือบเยอะเลยครับเนี่ย เยอะจริงๆ นะครับ ลูกค้าบางคนก็ไม่ซื่อสัตย์นะครับ เอาแต่ยอดขาย เอาแต่ปริมาณนะครับ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราขายได้ไม่ได้ครับ เขาหมกเม็ดหรือยัดไส้มา จะเรียกพูดดีๆ คือยัดไส้มาครับนี่เห็นไหม เยอะมากเลยครับเนี่ย แต่ถ้าเราไม่แยกไปนะครับ ถ้าเราเนี่ยเยอะมากเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย มันคนละเชื้อคนละอย่างกันนะครับ อันนี้คือยี่ห้อเดียวกันนะครับ กระป๋องเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน แต่อันนี้ถ้าตูดแบบนี้ครับ เนี่ย ถ้าตูดแบบนี้ ตูดแบบนี้มันก็จะเป็นเหล็ก เอ้ย เป็นมิเนียมครับนี่ แต่แบบนี้คือกระป๋องเหล็กครับ หรือถ้ามีแม่เหล็ก เอาแม่เหล็กดูดดูก็ได้ครับ ดูดติด นั่นใช่เลย เหล็กแน่นอนครับ เนี่ยนะครับ มันบางคนยัดไส้มาครับ ไม่ใช่ว่าเรา ถ้าเราไม่ตรวจดีขาดทุน แล้วก็ถ้าส่งโรงงานเราไม่คัดแยกอีกทีนะครับ โดนตัดหมดครับเนี่ย ตัดราคาด้วย ตีกลับหมดนะครับผม ไม่สามารถส่งได้